เกิดอะไรขึ้นกับคนไทยครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการทิ้งหนี้รถนะครับ รถเนี่ยเสี่ยงโดนยึดเป็นล้านคัน ปัจจุบันครับ คนไทยเริ่มทิ้งหนี้บ้านแล้วนะฮะ วิกฤตหนี้ครัวเรือนกำลังสูงเลย เป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้ หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของหนี้ครัวเรือนครับ แล้วก็เริ่มมีความลุกลามการระบาดไปยังภาคส่วนอื่นทั้งภาคของรถยนต์นะครับรวมถึงล่าสุดครับภาคของอสังหาริมทรัพย์ด้วยครับพูดถึงหนี้ครัวเรือนของไทยก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยหนี้ครัวเรือนของไทยพุ่งไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับ เรียกว่าสูงมากๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กว่านะ แต่วันนี้เนี่ยพุ่งมาถึง เก้าสิบ แล้ว หลายคนบอกว่า เอ้า มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้พุ่งเร็วแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขามีการปรับนะฮะมาตรการในการคิดคำนวณ กล่าวคือไม่ใช่หนี้ที่เพิ่มนะครับ แต่ว่าเป็นหนี้ที่มีอยู่แล้ว และมีการเอามาคำนวณเพื่อครอบคลุมนะครับ ได้แก่พวกกยศ สหกรณ์การเคหะ แล้วก็พวกพิโคไฟแนนซ์ครับแต่ความน่ากลัวของหนี้ครัวเรือนไทยนะครับ นั่นคือมีสัดส่วนของหนี้ส่วนบุคคลเนี่ยเยอะมากๆนะครับ มัน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ต่างจากประเทศที่พัฒนาและอื่นๆที่เขาแบบมีสัดส่วนหนี้การอุปโภคบริโภคเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ซึ่งถามว่าจริงๆคือว่าประเทศไทยของเราหรือคนไทยของเราเนี่ยนะครับ เริ่มที่จะกู้มากินกู้มาใช้แล้วล่ะ อีกอย่างหนึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงอย่างเช่นพวกบัตรเครดิตครับต้องบอกก่อนนะครับว่าหนี้ครัวเรือนตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่นะครับที่แบงก์ชาติเนี่ยพยายามจะทำให้มันลดน้อยถอยลงไปครับ ถ้าใครที่ติดตามข่าวนะครับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ไทยของเราเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยน้อยกว่าชาวบ้านเขานะครับในบริเวณเพื่อนบ้านเราหรือแม้กระทั่งในอเมริกาเนี่ยนะครับก็เพราะว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็เป็นห่วงในฝั่งของหนี้ครัวเรือนตรงนี้ด้วยครับซึ่งรู้ไหมครับว่าหลายคนเนี่ยมองประเด็นนี้เนี่ยค่อนข้างเบากว่าความเป็นจริงครับก็คือว่าหนี้ครัวเรือนแล้วยังไงต่อเลยฮะความจริงนี่นี้ค่อนข้างอันตรายมากทำให้แบงก์ชาติเนี่ยเพ่งเล็งเป็นสำคัญนะครับอันนี้มาจากว่าหนี้ครัวเรือนสูงทำให้ภาคประชาชนนี่นะครับจับจ่ายใช้สอยได้อย่างน้อยลงไปเรื่อยๆการบริโภคต่ำลงนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจหมุนช้าลงอันนี้อันดับแรกนะครับแต่มากกว่านั้นครับข้อสองก็คือว่าพอหนี้ครัวเรือนสูงเนี่ยก็หมายถึงว่าสัดส่วนหนี้เขาเนี่ยค่อนข้างท่วมครับพอหนี้ท่วมหนี้เยอะภาระดอกเบี้ยก็เยอะพอภาระดอกเบี้ยเยอะก็ทำให้มีโอกาสในการผิดนัดชำระเยอะด้วยนะครับซึ่งสัดส่วนหนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกอสังหาริมทรัพย์ก็คือบ้านนะครับสองคือเรื่องของรถยนต์ครับในฝั่งของภาครถยนต์เนี่ยนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีการรายงานออกมาบอกว่าเครดิตบูโรตอนนี้เนี่ยหนี้เสียภาครถยนต์พุ่งสูงขึ้นนะครับมีความเสี่ยงจะถูกยึดถึงหนึ่งล้านคันเลยทีเดียวแต่มาวันนี้ครับดูเหมือนจะไปถึงคิวของอสังหาริมทรัพย์หรือว่าบ้านกันแล้วนะครับหลังจากกำลังซื้อเนี่ยเปราะบางอันนี้คือแน่นอนนะครับแต่มากไปกว่านั้นเนี่ยคนที่ถือบ้านอยู่หรือคนที่เป็นหนี้บ้านอยู่นี่นะครับ มีการแห่ทิ้งหนี้บ้านครับส่งผลให้พวกทรัพย์สินรอการขายนะครับหรือว่า เอ็น พี เอ เนี่ย Non-Performing Asset นะครับหรือทรัพย์ที่แบบถูกยึดนี่นะครับเพิ่มขึ้นแบบอย่างมากเลยซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการยึดเรื่องของหนี้ เอ็น พี เอ เนี่ยมีการพุ่งสูงถึง สองแสน ล้านนะครับเพราะว่าผู้คนเนี่ยก็เริ่มจะผ่อนไม่ไหวฮะเรียกว่ายอด เอ็น พี เอ เนี่ยพุ่งสูงขึ้นถึงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากโครงการพักชำระหนี้ในช่วงโควิดนะครับเช่นคนเราพักชำระหนี้มานานเนี่ยนะครับหนี้บางตัวเนี่ยมันก็เรียกว่าพังไปแล้วล่ะส่งไม่ไหวแล้วล่ะแต่ว่าพอมันอยู่ในระยะเวลาพักชำระเนี่ยนะครับตัวเลขก็ยังไม่ได้โผล่ออกมาแต่พอมาตรการมันหมดไปเนี่ยนะครับความจริงก็เลยโผล่ออกมาได้ให้เห็นมากขึ้นก็เลยมีเลข เอ็น พี เอ เนี่ยพุ่งสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองและแน่นอนนะครับว่าจากเมื่อปีที่แล้วถึงปีนี้นี่นะครับตัวเลข เอ็น พี เอ เอ็น พี แอล นี่นะครับก็ยังพุ่งสูงขึ้นครับและดูเหมือนนะครับในภาคของหนี้ครัวเรือนเนี่ยก็ไม่จบง่ายๆทำให้ เอ็น พี เอ เอ็น พี แอล เนี่ยมีแนวโน้มที่จะพุ่งต่อไปเรื่อยๆครับหากดูภาพรวมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในฝั่งของภาคการเงินภาคธนาคารเนี่ยนะครับก็มีความกดดันอยู่พอสมควรเลยนะครับและล่าสุดครับทางแบงก์ชาตินะครับก็เตรียมจะคลอดมาตรการการแก้หนี้เรื้อรังนะครับก็เรียกว่าอยากจะทำให้ไอ้ตรงหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันลดลงได้เห็นได้ชัดเอาจริงๆเนี่ยหากมองถึงภาพรวมนะครับก็ฟังโอเคก็ดูดีนะว่าแบงก์ชาติจะมาจัดการตรงนี้แล้วนะครับแต่มันก็อาจจะไม่ใช่ง่ายซะทีเดียวนะถ้ามันง่ายจริงมันคงจะไม่ได้แบบมาถึงจุดนี้ถูกไหมครับซึ่งในทางของแบงก์ชาตินี่ครับอันดับหนึ่งเลยคือว่าต้องแก้ไขปัญหาหนี้เรื้อรังนะครับอย่างเช่นพวกแบบกู้หนี้หมุนเวียนไปโปะหนี้เก่าประมาณนี้นะครับวิธีเนี่ยครับก็คือแปลงหนี้เนี่ยครับมาเป็นตัว term loan นะครับหนี้ที่มีระยะประมาณห้าปีครับดอกเบี้ยจะน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกล่าวคือบางคนมีหนี้บัตรเครดิตบางคนมีหนี้นู่นนี่นั่นแบบรวมกันเยอะๆเนี่ยนะครับโอเครวมมันเป็นก้อนเดียวนั้นแล้วก็ตุ้มเลยห้าปีนะครับต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเรื่องของดอกเบี้ยอีกทั้งนะครับมีหลักการที่ว่าจะให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและก็เป็นธรรมนะครับก็คือเหมือนจะมีถ้าฟังผมด้วยก็รู้สึกมีความเข้มงวดเพิ่มขึ้นนั่นแหละฮะดังนั้นเนี่ยพอความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นนะครับก็หมายความว่าการสร้างหนี้ใหม่ๆเนี่ยก็จะสร้างได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนหนี้เก่าที่แบบมีความพลุงพลังเนี่ยก็มามาเข้าเป็น term loan นะครับระยะยาวห้าปีนะให้หนี้เนี่ยนะฮะต้นทุนน้อยลงอาจจะต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะได้เห็นมาตรการนี้ในปีหกเจ็ดหรือปีหน้านั่นเองนะครับความจริงแล้วนะครับเรื่องของการแก้หนี้เนี่ยไม่ใช่มีแค่ครั้งนี้นะครับอดีตก็มีการตั้งใจที่ทำอย่างเช่นตัว Pico Finance Nano Finance คือปล่อยสินเชื่อรายย่อยนะครับเป็นสินเชื่อขนาดเล็กๆเนี่ยให้กับคนที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องของหนี้นอกระบบสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับหนี้นอกระบบยังอยู่นะครับแต่ Pico Finance พวกนี้ตายเกลี้ยงฮะเพราะว่าโอกาสในการเปลี่ยนชำระหนี้เนี่ยมันสูงมากจริงๆครับซึ่งปกติหนี้ครัวเรือนที่เหมาะสมนะครับต้องไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่บ้านเราขึ้นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะต้องลดลงอย่างเร่งด่วนเอาจริงๆนะครับนอกจากปัญหาเรื่องของหนี้ครัวเรือนนอกจากปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจของไทยเนี่ยนะครับค่อนข้างหนืดแล้วนะจะมีประเด็นเรื่องของตัวการเมืองด้วยนะครับก็มีนักวิจารณ์หลายคนก็ออกมาบอกว่าปัญหาการเมืองไทยที่ไม่จบไม่สิ้นอย่างนี้นี่นะครับมีการตั้งรัฐบาลไม่ได้นี่นะครับจะทำให้ความเชื่อมั่นเนี่ยเริ่มลดน้อยถอยลงไปครับรวมถึงนะครับ จะไม่มีนโยบายทางเศรษฐกิจที่แบบใหญ่ๆพอจะกระตุ้นเศรษฐกิจกลับคืนมาได้นั่นเองครับซึ่งทางผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยออกมาบอกด้วยนะครับว่าการตั้งรัฐบาลช้าหรือเร็วเนี่ยอาจจะไม่สำคัญนะครับเท่ากับความเชื่อมั่นครับและก็เรื่องของนโยบายที่ทางรัฐบาลใหม่เนี่ยจะทำการผลักดันนั่นเองอย่างที่บอกไปครับท่านผู้ว่าเนี่ยเคยออกมาเตือนแล้วนะครับว่านโยบายของบางพรรคหลายๆพรรคเนี่ยที่ออกเป็นเน้นประชานิยมอย่างเช่นการ ปลดแบ็คลิสต์อะไรพวกนี้ฮะหรือกระตุ้นเศรษฐกิจอัดฉีดต่างๆนานาเนี่ยที่แบบว่าทำให้เกิดการ spending ของทางภาครัฐที่มากขึ้นการสร้างหนี้ที่มากขึ้นอาจจะไม่เป็นผลดีนะครับต่อทางฝั่งของการเงินประเทศเองก็ตามครับซึ่งถึงแม้ว่าท่านเนี่ยจะมองการเมืองจะไม่กระทบเศรษฐกิจอะไรมากนะครับแต่ครับก็ยกเว้นเหตุการณ์หนึ่งนะถ้าแบบมีความรุนแรงนะครับที่กระทบต่อการท่องเที่ยวประเทศไทยครับก็อาจจะพูดถึงการชุมนุมหรือว่าม็อบนั่นเองครับซึ่งก็เข้าใจได้นะจากเหตุการณ์ต่างๆในสภาเนี่ยนะครับทำให้สร้างความไม่พอใจกับภาคประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับเริ่มมีการรวมตัวกันเริ่มมีการออกมาปราศัยลงถนนกันนะครับถ้าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยลุกรามขึ้นไปเรื่อยๆนี่นะครับจะกระทบต่อการท่องเที่ยวและอาจจะทำให้เศรษฐกิจที่ท่านผู้ว่ากังวลเนี่ยโดนไปด้วยครับก็ต้องเรียกว่ายุคนี้เนี่ยแบงก์ชาติทำงานหนักพอสมควรเลยนะครับเพราะในฝั่งของรัฐบาลเองก็ยังจัดตั้งไม่ได้นะฮะก็เรียกว่าเป็นเดอะแบกในช่วงนี้อย่างแท้จริงครับยังไงก็รอติดตามกันตอนต่อไปนะครับขอให้เหตุการณ์พวกนี้เนี่ยจบลงอย่างเร็วแล้วกันนะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะครับกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครที่อยากจะฟังรู้ข้อมูลเชิงลึกนะให้กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้นะฮะก็จะไปรวบรวม research มาเล่าให้ฟังในห้องเรียนวงในนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าครับสุดท้ายถือได้นานกว่าก็เลยก่อนสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้า อะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.